โอเค สมอ่า ตัวนี้เป็นช่องสำหรับเสียบพวกไอไอ
ไอ้ลูกลอย
ไอ pressure switch กับลูกลอยเนาะ
อืม
บางทีเขาใส่อ่า ไอ four switch ตัวนี้ก็เลยช็อตไปเลย
อืม
ไฟสิผ่านนี่เนาะ ไฟผ่านมา เรื่อยๆเรื่อยๆโอเค วงจรเดียวกันนะครับเห็นปะ
อืม
ต่อเนื่องเลยไฟผ่านไฟผ่านไฟผ่าน ที่นี่สายคือสายนี้มันคือลูกลอย ขึ้นข้างบนมันสิกลับลงมามันต้องมีไฟ บ่มีเลย นั่นแสดงว่าลูกลอยข้างบนน่ะ หนึ่งอาจจะไหม้แล้วแล้ว contact ละลายแล้วครับ ถ้าไฟมาปุ๊บระบบ auto ทำงานเลย ตำแหน่ง auto
อืม
แต่ถ้า manual เปิดติดเลย ติดตึมเลยเพราะว่ามันว่าผ่านลูกลอยมันต่อต่อขามลูกลอย
อืม
นะครับแต่ว่าอยู่ที่ลูกลอยข้างบน ครับผมต้องขึ้นไปลูกลอยเดี๋ยวผมปิดสวิตช์ไปเนาะ ครับครับ โอเค